ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเนี่ยปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนหรอ อยู่ในบ้านหรือเปล่า
มีอะไรพี่ฝน
วันนี้ฉันได้รับภารกิจใหม่มีบ้านสวยๆมาฝากทุกคนกันด้วยล่ะนะ
ภารกิจอะไรเหรอ
นี่ไงฉันได้รับภารกิจใหม่มีบ้านหลังใหม่มาขายที่ที่ไหนนะ
ที่เขาสร้างบ้านน่ะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเขาบอกว่ามีบ้านหลังใหม่ให้รีบมาตอนนี้เหรอ
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
มีบ้านหลังใหม่มารีบไปเร็วเข้า
เอาแล้ววันนี้ไม่ไปที่ร้านซ่อมรถเหรอ
ไม่ไปหรอกนะวันนี้พี่ฝนนะนะจะต้องไปรับบ้านหลังใหม่
บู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 
มาเร็วเข้าโบทำไมมายืนอยู่ในบ้านแบบนี้ล่ะ
ก็โบเพิ่งกินข้าวเสร็จอ่ะ
โบเพิ่งกินข้าวอิ่มงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้รีบตามมาที่นี่เร็วเข้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามารับบ้านหลังใหม่ที่โทรมาบอกเมื่อเช้านี้นะคะ
อ๋อได้เลยครับนี่ครับผม
โอ้โห มาแล้วดีใจจังเลย
ว่าแต่ว่าพี่ฝนมารับบ้านแบบไหนกันนะ
มาเถอะนะเดี๋ยวไปดูแล้วจะร้องว้าวสวยชะมัดเลยนะเนี่ย
ว้าวสวยชะมัดเลยนะเนี่ย
ยังยังไม่ถึงบ้านเหรอ
เอายังไม่ถึงบ้าน
ใช่ยังไม่ถึงบ้านเหรอ
<laughs> ว่าไงกันนะบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงถึงแล้ว
อ้าว บ้านเรานี่นะ
ก็ใช่ไงพวกปิ๊กบ้านพวกเราเอง
แล้วทำไมสีเป็นแบบเนี้ย
ก็ฉันไปรับบ้านหลังใหม่แล้วก็บอกเข้าไปว่าขอเป็นหลังสีชมพูสวยๆหน่อยนะ
อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะพี่ฝน
สีชมพูอ่อนๆงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อน ทำไมรถพี่ฝนเบี้ยวนะ
เบี้ยวได้ไงอ่ะ
ล้อเบี้ยวไปแล้ว
อ้าวพี่ฝนขับไปชนอะไรมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตั้งแต่ขับไปเมื่อกี้นี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นหรือว่าบ่อนายวิ่งชนรถพี่ฝนหรือเปล่า
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบ่ว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าไม่เกี่ยวนะโบวิ่งมาที่รถเฉย
แล้วรถของพี่ฝนบุบได้ไงนะพวกเรา
ๆพี่เอกว่าอาจจะไปชนกับอากาศก็ได้
ชนกับอากาศงั้นเหรอ
เหมือนกับตกหลุมอากาศอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวเกี่ยวกันที่ไหน
ว่าแต่ว่าบ้านเนี่ยสวยมากเลยนะ
ใช่บ้านสวยมากมีระเบียงมีรั้วใหม่ด้วยนะ
เขาทำรั้วเป็นรั้วไม้ด้วยอ่ะ
มาทางนี้เร็วเข้ามีสระว่ายน้ำขนาดเล็กหรือว่าจะเป็นบ่อแช่น้ำกันแน่
โอ้โหเดี๋ยวก่อนข้างๆสระว่ายน้ำทำไมมีโต๊ะอยู่ด้วยล่ะ
ไหนหรอ
นั่นไง
อ๋อ งั้นโต๊ะตรงนี้ก็ไว้นั่งกินข้าวกินชาบูกินหมูกระทะแน่นอน
ว่าแต่ว่าทำไมนั่งได้
เดี๋ยวก่อนพี่เอกทำไมไปนั่งตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ก็มันนั่งได้แบบนี้นี่นะ
ปุ๊กปิ๊กทำไมพี่เอกนั่งแบบนั้นอ่ะ
เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้หรือว่าเป็นความลับ
ฮะเออใช่หรือว่าจะเป็นความลับเกี่ยวข้องกับบ้านนี้หรือเปล่า
ลงไปได้ยังเนี่ยพี่ฝน
พี่เอกก็ออกมันก่อนก็ได้นี่นะ
ออกไม่ได้พี่ฝนเดินไปก่อนดิ
ฮะ ว้าวมีประตูหลังบ้านด้วยแฮะ
ไหนอะประตูหลังบ้าน
นี่ไงมีประตูหลังบ้านออกมาสวนข้างนอกที่พี่ฝนทำไว้น่ะ
อ๋อแบ่งเป็นโซนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
โบรีบออกมาดูสวนข้างนอกเร็วเข้า
โบ
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เจ้าโบติดอยู่ตรงมุมห้องอ่ะ
ไหนอะฉันหาไม่เจอ
นี่ไง
โอ้โหไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นหรอ
ก็พยายามจะวิ่งตามออกไปแต่หาทางออกไม่เจอ
นี่เร็วมาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะพาเข้าไปดูในบ้านน่ะนะ
ในบ้านมีการปรับปรุงอะไรใหม่หรือไงอ่ะ
ว้าวมีกระถางต้นไม้วางดอกไม้เพียบเลย
โอ้โหมีแจกึงแจกันด้วยนี่อะไรเนี่ย
ฮะหรือว่าบ้านหลังนี้เขาจะมีชั้นสองหรือเปล่า
โอ้โหในห้องพี่ฝนก็ทำสีใหม่เหรอเนี่ย
โอ้เป็นสีชมพูแล้วก็มีลายหินอ่อนเหรอตู้เสื้อผ้าหายไปไหนน่ะ
นั่นไงเหลือตู้เล็กนิดเดียวเอง
โอ้ตู้เสื้อผ้าเล็กนิดเดียวเออแต่ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนทรงผมให้เพื่อนดูดีกว่า
แล้วมาเปลี่ยนทรงผมในตู้เสื้อผ้าได้ไง
น่ารักจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองทรงนี้บ้างโอ้ทรงนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
ว่าแต่ว่าเราจะต้องทำภารกิจอะไรหรือไงพี่ฝน
ฮะภารกิจงั้นเหรอ
ก็พี่ฝนบอกเองตั้งแต่แรกว่าทำภารกิจอะไรกับบ้านกับบ้าน
อ๋อลืมไปซะสนิทเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไปดูรอบๆบ้านก่อนก็แล้วกันคือว่าวันนี้พี่ฝนนะนะจองบ้านหลังนี้เอาไว้แล้วก็แบบอยากจะทดลองเปลี่ยนสีบ้านกับสีรถให้เป็นแบบเดียวกัน
จะเปลี่ยนสีรถให้มาเหมือนกับสีบ้านอย่างนั้นเหรอ
อ๋อถูกต้องเหรอโอ้อันนี้ห้องนี้ก็มีการเปลี่ยนสีเหมือนกันงั้นเหรออย่างน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย
ในบ้านเปลี่ยนไปหมดเลยอ้าว
เอออันนี้อันนี้ก่อนอ๋อ นี่ไงมีชั้นสอง
มีเปียโนมาวางด้วยนะพี่ฝนนะ
มาทางนี้แล้วเข้า
บูบูบู
ว้าวชั้นสองอย่างสวยเลย
รอฉันด้วย
บ้าปุ๊กปิ๊กพี่เอกมาดูอะไรนี่แล้วมีชั้นสองมีที่นอนแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งน่ารักน่ารักด้วยแฮะ
สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
แต่แบบว่าทำไมดูเล็กชอบกล มาทางนี้แล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีรถดีกว่า
เปลี่ยนสีรถให้เป็นสีแบบเดียวกันน่าหรอ
ใช่เปลี่ยนสีรถให้กลายเป็นสีแบบเดียวกันเดี๋ยวขอเทียบสีก่อนก็แล้วกันนะอืมอันไหนเนี่ย
เรียกว่าสีบนสุดนะ
สีบนสุดไหนเหรอ
นั่นแหละ
อันเนี้ยเหรอ
นี่เลย
สีอ่อนไปหรือเปล่า
สีนี้แหละ
ใช่เหรอ
ลองขับไปเทียบเลย
ไม่แน่ใจนะแต่แบบว่าก็สวยดีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกสายตาพี่เอกแม่นยำดุจนกเหยี่ยว
จริงเหรอ แล้ววิ่งไปไหนมา
วิ่งตามมาเทียบสี
โอ้โหเดี๋ยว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 ขอดูก่อนก็แล้วกันอืมถ้ารั้วบ้านสีนี้ผนังบ้านสีนั้นรถรถก็ต้องเป็นสีนี้โอ้โหทำไมพี่เอกเก่งขนาดนี้เนี่ย
ตาของพี่เอกเนี่ยแยกสีได้ถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี
จริงเหรอ
ก็สีมันมีอยู่แค่นั้นไม่ใช่เหรอ
งั้นเอาอย่างนี้นะพี่ฝนเปลี่ยนสีรถของพี่ฝนแล้วขอยืมรถพี่เอกหน่อยก็แล้วกันนะ
ได้เลยพี่ฝน
ว้ สวยจังเลย
ยังอ้าวเพิ่งเปลี่ยนเสร็จเหรอ
อ่ะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
แล้วพี่เอกต้องอยู่อย่างนี้อีกนานป่ะเนี่ย
อ่ะก็ต้องรอจนกว่าพี่ฝนจะขับรถกลับบ้านเรียบร้อยน่ะนะ
ว่าแต่ว่าปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
นี่จะไม่รอฉันหรือไงเมื่อกี้อยู่ตรงหัวมุมน่ะ
เดี๋ยวก่อนมาเร็วๆหน่อยไม่ได้เหรอทำไมเดี๋ยวนี้เดินช้าชะมัดเหรอ
ก็ฉันเป็นแมวนี่นะโถ่เอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหพอมาจอดหลายๆคันแบบนี้สวยชะมัดงั้นพี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรหลายอย่างแล้ว
พี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ
โบ้นายอยู่ไหนอ่ะ
โบอยู่ข้างหลังพี่ฝนได้ไง
ข้างหลังไหนอ่ะ
น่ะก็เกาะไหล่พี่ฝนอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวโบ้นายมาตอนไหนเนี่ย
บูบูบู
โอ้สงสัยโบ้อยากจะขับรถมอเตอร์ไซค์แน่นอนล่ะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
อุตส่าห์มาถึงแล้วไม่รอกันมั่งเลย
เดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านก็แล้วกันนะ
โอ
อื้
ย
มถึงแล้วโบ้ลงจากรถได้แล้วนะ
ฉันว่าให้พี่ฝนเปลี่ยนเป็นขับอย่างอื่นแทนดีกว่ามั้งนะ
โบ้ลงมาจากรถได้แล้ว
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กโบ้ว่าไงอ่ะ
ฮะอะไรนะ
โบ้ว่าไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าอยากขี่มอไซค์มั้งอะ
เดี๋ยวก่อนขอยืมรถไมกี้ด้วยดีกว่าดูท่าทางน่าจะเปลี่ยนสีออกมาเป็นสีชมพูสวยแน่นอน
รถไมกี้เขาคันใหญ่นะพี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้วมาเร็วเข้านี่เราสามารถนั่งกันได้หลายคนมากๆเลย
รถไมกี้นั่งได้ต้องหกคนเนี่ย
อื อโอ้โหเป็นรถที่แข็งแรงมากๆด้วย
เอ่อต้องนอกจากทำสีแล้วน่าจะต้องซ่อมให้เขาด้วยนะเนี่ย
อันนี้ในเกมไม่เป็นไรถ้าในชีวิตจริงไม่ได้นะ
ดูหลังคาดิ
หลังคาเบี้ยวไปแล้ว <laughs> โอ้โหเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะเดี๋ยวเราพาไปซ่อมโอ้โหดูท่าทางจะซ่อมอีกหลายบาทแน่นอน
ทำไมล้อรถเขาถึงวิ่งแล้วต้องเอียงไปเอียงมางั้นด้วย
ก็พี่ฝนทำล้อเบี้ยวไปแล้วนะ
ฉันว่าล้อไม่ได้เอียงไม่ได้เบี้ยวหรอกแต่ว่าพี่ฝนขับแล้วชนน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเออจะว่าไปรถมอเตอร์ไซค์หายไปไหนน่ะ
โบขับไปไหนแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
โบ โบนายนำมอเตอร์ไซค์หายไปไหนของนายแล้วงั้นเหรอ
บูบู
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนค่อยขับมาใหม่ก็แล้วกัน
แล้วทำไมไม่อุ้มฉันล่ะวันเนี้ย
มาเร็วๆหน่อยนะปุ๊กปิ๊กฉันจะต้องมาสร้างอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าที่กั้นกระจก
แล้วพี่ฝนเอากระจกมาวางตรงสี่แยกทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวก็นี่ไงเดี๋ยวจะต้องให้คุณลุงไม่รู้เขาจอดรถอยู่แถวนี้เดี๋ยวลองดูนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพอเขาเห็นกระจกอันนี้นะเขาจะจอดทันทีเหรอ
พี่เอกว่าไม่น่าจะจอดทันนะ
นี่ไงเดี๋ยวลองดูมามามาเร็วเข้า
บู
มาแล้วมาแล้วอือเห็นไหมบอกแล้วว่าเขาจอด
เออเขาจอดจริงด้วยแฮะ
คันนู้นด้วยคันนู้นด้วย
คือว่าเอากระจกออกได้ไหมครับผมจะรีบไป
เห็นไหมบอกแล้วคันฝั่งนู้นเขาก็จอดน่ะ
บอกว่าเอากระจกออกครับผมรีบไปหาอาจารย์มะเหมียว
เดี๋ยว ลุงไม่รู้คะขอยืมรถแป๊บหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปทำสีใหม่ให้ค่ะ
แม้กระทั่งเจ๊ก็เป็นเหมือนกัน
ฉันจะวิ่งข้ามถนนก่อนนะคะทำไมจะต้องเอากระจกมาวางกั้นไว้ด้วยเนี่ย
บูบูบู
ฮืบโอ้โหดิฟมาอย่างเท่เลย
แล้วพี่ฝนจะเอารถคุณลุงไม่รู้มาเปลี่ยนสีด้วยเหรอ
ใช่เปลี่ยนสีเป็นสีชมพู สีชมพูสุดหรู
ปัญหาคือทำไมสีออกมาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เหมือนกันหมดเลยแน่นอนเพราะว่าเป็นสีเดียวกันไม่ใช่หรอ
แต่ว่าผิวของรถน่ะมันไม่เหมือนกันนี่นา
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่แบบว่าแบบนี้ก็สวยดีอะนะ
แล้วรถของคุณลุงไม่รู้อีกคนนึงจะเปลี่ยนออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย
ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูไงหือไปแล้วนี่ดิฟมาอย่างเท่ล่ะ
แต่แบบว่าคันเดิมเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลย
ก็นี่ไงพอเปลี่ยนสีปุ๊บสวยปั๊บเลย
นั่นน่ะสิ แทนที่จะเข้มเหมือนเดิมกลับสว่างกว่าเดิมซะอย่างนั้นน่ะ
ก็นี่เป็นสีชมพูสุดหรูหรานี่นา
อืม แล้วพี่ฝนจะไปเอารถคันไหนมาเปลี่ยนอีกอะ
เดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนก็แล้วกันจอดหืบถึงแล้ว
บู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 
นี่แหละ คันนี้รับรองว่าจะต้องออกมาสวยแน่นอน
โอ้ว่าแต่ว่าสีชมพูนะมีแบบสวยๆให้ผมหรือเปล่าครับ
ฮึบมาแล้วเมื่อกี้ใครพูดอะไรไม่ทันได้ฟังหรอ
ผอ.เองครับ
เดี๋ยว คุณลุงผอ.คะขอยืมรถมาเปลี่ยนเป็นสีชมพูหน่อยก็แล้วกันค่ะ
ได้เลยครับผม
โอ้โห สวยมากเลย
พี่ฝน
อยู่ไหนกันหมดแล้วนะ
วิ่งตามไม่ทันแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
ฮึบ โบ้นายกระโดดขึ้นรถมาแบบนี้เลยงั้นเหรอ
เจ้าบอกระโดดขึ้นไปได้ไงกันเนี่ย
โอ้สงสัยโบ้นี่จะเก่งมากๆเลยเดี๋ยวก่อนนะมีอีกคันหนึ่งนี่นา
บู
มาทางนี้แล้วค่ะโบ้ตามมานะตามมาคันนี้จะต้องออกมาสวยแน่นอน
บูบู เดี๋ยวก่อนคันนั้นนะแล้วลูกน้องเขายังไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเพราะว่าคันนี้นะพี่ฝนนะใช้ประจำ
ใช้ประจำเลยเนี่ยนะ
นี่พอเปลี่ยนสีปั๊บจะออกมาอย่างสวยมากเลยละขอบอก
ปกติรถเขาเป็นสีดำไม่ใช่เหรอพี่ฝน
ก็ใช่ไงเป็นสีดำแต่คราวนี้จะเป็นสีชมพูสุดหรูหรา
ไหนขับมาดูหน่อยดิ โอ้โห
โอ้โหกระโดดขึ้นบนรถมาอีกแล้ว
บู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 
โบ้ไปไหนล่ะโบ้
เจ้าโบวิ่งเลยไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่เลยนะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนก็เหรอ
ฉันก็หาไม่เจอแล้วตอนนี้วิ่งไปให้ทั่วเมืองเลย
นายอยู่ไหนของนายน่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ฉันอยู่ที่บ้านหัวหน้าห้องแล้ว
ไปทำไมบ้านหัวหน้าห้อง
ก็นี่ไงฉันจะมาขอยืมรถก่อนนี่รถคันนี้ขับดีมากเดี๋ยวฉันจะดิฟไปแล้วนะหนึ่งสองสามมือ
ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่ที่ร้านเปลี่ยนสีรถแล้ว
พี่ฝนไปที่ร้านเปลี่ยนสีรถตอนไหนเนี่ย
นี่ไงมาแล้วโอ้โห ขับดีมากเลย
วันนี้พวกเราก็วิ่งตามพี่ฝนไม่ทันหรอกเนี่ย
ทำไมอะปุ๊กปิ๊ก
ก็ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านของหัวหน้าห้องแล้ว
เอางั้นเหรอนายวิ่งไปถึงนู่นแล้วเหรอ
โอ้ลอล่าจ๋าวันนี้เราไปเที่ยวกันดีฝ่า
เหมียว
บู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 
อ๋อมีโบ้คนเดียวที่วิ่งตามพี่ฝนทันน่ะ
โบวิ่งไปถึงนู่นแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวกลับไปใหม่นะพี่ฝนจะไปเอาไอ้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์
กลับมาเอาเฮลิคอปเตอร์แล้วตอนนี้พี่เอกก็วิ่งกลับมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอลงจอดก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้เฮลิคอปเตอร์สีชมพู
ใช่เฮลิคอปเตอร์สีชมพูเดี๋ยวเดี๋ยวหาหลังคาบ้านไม่เจอนะ
หลังคาบ้านไม่มีมีแต่หลังคาโรงรถอ่ะ
หลังคาโรงรถก็ได้เดี๋ยวขอจอดก่อนก็แล้วกันหืบหืบหาไม่เจอ
ลงมาจอดได้แล้ว
จอดได้แล้วใช่เปล่า
จอดได้แล้ว
เฮ้อค่อยยังชั่วหน่อยอ้าววิ่งตามกลับมาหมดแล้วนี่นา
พี่เอกขึ้นมาด้วยไงส่วนโบยังวิ่งกลับมาไม่ถึงอ่ะ
โอ้นั่นไงโบ้ก็อยู่นั่นไง
ก็โบกลับมาแล้วนี่
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรอ่ะ
เฮ้อ เสียงใครน่ะ
เสียงเจ้าเปียโลนี่มาตอนไหน
ฮะนั่นเปียโลเหรอ
แล้วทำไมวันนี้นายไปวิ่งอยู่บนฟ้าได้ล่ะเปียโล
ฮะเปียโลลอยอยู่บนกลางอากาศเฉยเลยเดี๋ยวอุ้มลงมาก่อนก็แล้วกัน
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะอุ้มหมาท่านั้นได้เนี่ย
<laughs> พี่ฝนแข็งแรงมากเลยโอ้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย
บู
ทำไมเปียโลเปลี่ยนสีแล้วนะ
นั่นน่ะสิ